ครับสวัสดีครับวันนี้ตำรวจภูธรจังหวัดระยองขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือทีมแพทย์ทีมพยาบาลได้รับนโยบายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้0191ของเรานะครับ รวมทั้ง0191ของทั้งประเทศ ทุกสถานี ในการรับแจ้ง เนื่องจากมีประชาชนติดโรคระบาดของโควิด -19 จำนวนเยอะมากในการกระจายการสื่อสาร ไปถึง1669เรามี ตำรวจสายตรวจ ที่พร้อมจะเป็นผู้ช่วยในการปฏิบัติของ สาธารณสุขในการนำตัวผู้ป่วยไปสู่การรักษาที่ถูกต้องครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เรามีความพร้อมแค่ไหนครับตามผมมาครับ นี่คือ0191ของเราครับผบ.ตร.เนี่ยได้มีนโยบายให้0191เป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานสาธารณสุขนะครับโดยเฉพาะเจ้าพนักงานควบคุมโรคนะครับในกรณีที่รับแจ้งนอกจากคู่สายโทรศัพท์ที่เรามีอยู่เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติ24ชั่วโมงนะครับ หากติดต่อไม่ได้หรือเครือข่ายล่มนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรามีพนักงานวิทยุนะครับวิทยุเนี่ยมีทุกสถานีนะครับมีเจ้าหน้าที่วิทยุประจำอยู่โดยตลอด เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องที่มีความเสี่ยงในการระบาดของโควิด -19 เนี่ยได้รับการนำตัวการรักษาได้ทันท่วงทีครับ ขอเราเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการดูแลช่วยเหลือในการนำตัวผู้ป่วยนะครับเข้ามาสู่การรักษาที่ถูกต้องนะครับพลตำรวจตรีมานะนะครับให้เร่งประชาสัมพันธ์นะครับท่านจะเห็นว่ามีรถสายตรวจนะครับ เป่าประกาศให้อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะมีเหตุให้แจ้ง191จำเบอร์เดียวนะครับให้ขึ้นใจหากติดต่อเครือข่ายของสาธารณสุขไม่ได้คือ191ครับ เราพร้อมตำรวจพร้อมเราจะดูแลประชาชนให้ดีครับ